มาหมุน
หมุนโมลุดลุดมาแล้วพ่อนางสาดลงอ่ะถือกล้องกับสิบ่ทัน <laughs> หมุนมาอย่างเดียวถือกล้องเปิดกล้องกับสิบ่ทัน เห็นพ่อปูสาดนางหมุนมาตั้งไกลๆพุ่น นี่แหละคือก้านกล้วยก้านกล้วยจะนอนตักพ่ออีกแล้วเหรอ เคียงน่องเด้ล่ะ นอนได้บ่ เห็นพ่อปูสาดกันย่างมา
นอนบ่ นอนบ่ มาไงนอนพ่อก็พยายามให้พ่อ
จอมขี้อ้อน มาเฟียพ่ออยากนอนตัก
นี่ยัง นี่ยัง
อ่อนดีจังเลยก้านกล้วย น้ำว่าเป็นสาวแล้วบ่มาอ่อนเด้
อืม
น้ำว่ามาหาพ่อบ่นี่เบิ่งอ้ายกันกล้วยอ่อนนู่นนี่ อ่อนหน้าอ่อนหลังได้อ่อนพอเพิ่น
นอนนะลูกนอนนะ
<laughs>
นอนสักเลย
จางกลางลงแล้วกาให้ถือกาพอดีลูกกาพอดีพอดีใส่ตักพ่อเออกาพอดี <laughs> บ่พอดี <laughs> โอ้ยกาบ่พอดีเนาะก้านกล้วยก็เลย กามันแคบหลาย <laughs> เลยกาบ่พอดีติ แคบโพดเนาะ แคบหลายกาบ่พอดี
กันกันจะไปพุ่นกับย่านนั่น
ยันถึงน้อง ยันถึงน้อง
ทำนี่เขาแล้วเนาะลูก
มักตัวมักมันนอนตักผ่อน คักหลายเคียงเสร็จแล้วเพิ่นเคียงนอนบ่พอดี เคียงนอนบ่พอดีเจ้าถอยออกมันบ่พอดี <laughs>
มาได้
บ่ได้จังหวะ
อ๋อ
มันบ่พอดี เขาเพิ่นก็ยาวแล้วเนาะสิให้นอนคือเป็นตัวน้อยๆมันก็บ่แม่นล่ะ อยากนอนตักพ่ออยากอ้อน แต่ว่าใหญ่เป็นบ่าวแล้วเลยนอนยาก เลยบ่พอดีเจ้าของใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะ
เอานอนนะลูกนอนครับนอนจ้ะ
นอนซะนอนได้ไปบัดเนี่ย
มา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 นอนจ้ะ นอนจ้ะ
มักแท้เด้มักนอนตักเออนั่นน่ะโอ้ย มันบ่พอดีพ่อยามหาหล่น มันเชียง <laughs> มักมักมักมานอนตักพ่อ ใหญ่แล้วใหญ่เป็นบ่าวจุงงละ อ้อนพ่อที่หนึ่งเลยแหละ วาเลนเอ้ยกินยาน้ำแม่ติวาเลน
มา มามา
วาเลน
นอน
วาเลนหน่อย
นอนปะคักเลยบ่นอนเลยสิลูกนอนบ่
มันบ่พอดี อยากนอนตักแต่นอนบ่ได้บ่พอดี เขาก็บ่พอดีลงโตก็บ่พอดีก็เลย มานอนไก่เอาก็ดีใจ บ่ได้นอนตักว่าแต่นอนสาดนอนไก่เอ้ย ลาแม่แม่นั่งเล่นน้ำก็นะ คนเก่งแม่พ่อน่ะ รอเถอะเด้ลูกชายแม่ นอนเมาเมาแล้วรับตาหมุยหมุยจ้า ตาหมุยหมุยอ่อนคนตาขี้อ่อนนะ